สวัสดีค่ะ Design by Wan สำหรับคลิปนี้เราจะมาทำแพทเทิร์นเสื้อเข้ารูปแขนเลย หรือแขนในตัวนะคะ ไซส์จะมีขึ้นให้หน้าจอแล้ว และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ริมกระดาษวัดเข้าเจ็ดเซน วัดเข้าเจ็ดเซนเหมือนกัน ขีดเป็นเส้นคอ จากเส้นคอวัดเข้าสามสิบสี่เซน บวกรวมคอด้วยนะคะ ขีดเป็นเส้นเอว เส้นคอถึงเส้นเอวแบ่งครึ่ง ขีดเส้นอก เส้นคอถึงเส้นอกแบ่งครึ่ง ขีดเส้นบ่า จากเส้นเอววัดลงมาสิบเซน วัดอีกสิบเซน ขีดเป็นเส้นสะโพกบน ขีดเป็นเส้นสะโพกล่างค่ะ อกห่าง ริมกระดาษวัดเข้า เก้าจุดห้า เซน ขีดเป็นเส้นอกห่างนะคะ อกสูง ยี่สิบสอง เซน รอบอกนะคะ แปดสิบแปด บวก สิบ หาร สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า บวกด้วย หนึ่ง ริมกระดาษวัดเข้า ยี่สิบห้าจุดห้า เซน สะโพกนะคะ เก้าสิบหก บวก สิบ หาร สี่ เท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า บวกด้วย หนึ่ง ริมกระดาษวัดเข้า ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซน ขีดเชื่อมจุดเป็นเส้นข้างนะคะ เส้นเอววัดเข้า สอง เซน วัดโค้งเส้นข้าง แบ่งครึ่งเส้นคอ ไหล่กว้าง สามสิบแปด หารสอง ริมกระดาษวัดเข้า สิบเก้า เซน ขีดเป็นเส้นไหล่ แบ่งครึ่งเส้นไหล่นะคะ ขีดเชื่อมจุดอก เกล็ดไหล่ ครึ่งรอบอกหารด้วยสิบ เกล็ดไหล่กว้าง สี่จุดสี่ เซน แล้วปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ ขีดเส้นตรงออกไป วัดไหล่กว้างใหม่ ขีดเส้นไหล่ใหม่นะคะ บาหน้ากว้าง สามสิบสี่ หารสอง เท่ากับ สิบเจ็ด บวก ศูนย์จุดห้า ริมกระดาษวัดเข้า สิบเจ็ดจุดห้า เซน วาดโค้งวงแขน เราจะเปิดเกล็ดไหล่ออกก่อนนะคะ จากจุดอกวัดเข้า แปด เซน เกล็ดกว้างจากเส้นอกห่างวัดออก หนึ่งจุดสองห้า เซน อีกข้าง หนึ่งจุดห้า เซน เส้นเอววัดออกข้างละ หนึ่งจุดห้า เซน จากเส้นเอววัดลงไป สิบห้า เซน ขีดเส้นเกล็ด วาดโค้งเส้นเกล็ด ชิ้นหน้าเสร็จแล้ว เรามาดูชิ้นหลังนะคะ ริมกระดาษวัดเข้า สอง เซน ริมกระดาษวัดเข้า เจ็ด เซน ขีดเส้นคอสูง ริมกระดาษวัดเข้า สิบเก้า เซน วัดเข้า สาม เซน ขีดเป็นเส้นไหล่ค่ะ ที่เส้นเอววัดเข้าหนึ่งเซน ขีดเชื่อมจุดคอ ขีดเชื่อมจุดสะโพกล่าง อกหลังนะคะ แปดสิบแปดบวกสิบหารสี่เท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า ลบด้วยหนึ่ง ริมกระดาษวัดเข้า ยี่สิบสามจุดห้า เซน สะโพกหลัง เก้าสิบหกบวกสิบหารสี่เท่ากับ ยี่สิบหกจุดห้า ลบด้วยหนึ่ง ริมกระดาษวัดเข้า ยี่สิบห้าจุดห้า เซน ขีดเชื่อมจุดเป็นเส้นข้างนะคะ เส้นเอววัดเข้าสองเซน วัดโค้งเส้นเอวเลยค่ะ บานหลัง สามสิบห้าหารสอง เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ริมกระดาษวัดเข้า สิบแปด เซน วาดโค้งวงแขนหลังนะคะ เส้นเอวเราจะแบ่งครึ่ง จุดไว้นะคะ แล้ววัดออกข้างละ หนึ่งจุดห้า เซน ริมกระดาษวัดเข้าจุดแบ่งครึ่งนะคะ วัดได้เท่าไหร่ เส้นสะโพกวัดเท่ากัน ขีดเส้นตรง เส้นเอววัดลงไป สิบห้า เซน ขีดเป็นเส้นเกล็ดไว้ เส้นไหล่แบ่งครึ่ง ขีดเชื่อมจุด จากเส้นอกวัดขึ้น สี่ เซน ขีดเชื่อมเส้นเกล็ดนะคะ ตัดแยกแพทเทิร์นทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังออกมาค่ะ ความยาวตัวเสื้อเท่าเส้นสะโพกบนนะคะ มาดูแพทเทิร์นชิ้นหน้ากันก่อนนะคะ ปิดเกล็ดไหล่เลยค่ะ นำไหล่หลังมาชนกับไหล่หน้า ให้เส้นคอตรงกันนะคะ แปะเทปกาวไว้ จากเส้นไหล่วัดเข้า ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซน เราจะเปลี่ยนเส้นไหล่ใหม่นะคะ ขีดเส้นไหล่ใหม่ เสร็จแล้วเติมกระดาษ ขีดเส้นตรงออกไปค่ะ จากเส้นไหล่วัดออกไป แปด เซน วัดออกข้างละ สาม เซน วาดโค้งเป็นเส้นไหล่ วงแขนหน้าวัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซน วาดโค้งวงแขนใหม่ วงแขนหลังวัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซน วาดโค้งวงแขน เส้นอกสูงวัดเข้า สองจุดห้า เซน ขีดเชื่อมจุดอก ปิดเกล็ดคอนะคะ จากเส้นคอวัดลงมา สาม เซน จากเส้นคอวัดเข้า เจ็ด เซน วาดโค้งคอ คอหลัง จากเส้นคอวัดเข้า สามจุดห้า เซน วาดโค้งคอหลัง ตัดแยกแพทเทิร์นออกมานะคะ วาดเส้นโค้งไปที่วงแขน ตัดแยกแพทเทิร์นเป็นสองชิ้น แพทเทิร์นชิ้นหน้า แพทเทิร์นชิ้นหลัง ขีดเส้น mark จุดอกไว้นะคะ มาดูสาบคอนะคะ สาบคอหน้า เส้นคอวัดเข้าหกเซน เส้นไหล่วัดเข้าห้าเซน แล้ววาดโค้งตามรูปคอ เราจะก๊อปปี้สาบคอออกมานะคะ กลิ้งเส้นกลางหน้า เส้นคอ ไหล่ และกลิ้งให้รอบ กลางหน้าทบผ้า ตัดตามแพทเทิร์นรูปสาบคอ จะได้สาบคอหน้านะคะ สาบคอหลัง เส้นคอวัดเข้าห้าเซน เส้นคอวัดเข้าหกเซน วาดโค้งสาบคอหลัง เราจะก๊อปปี้สาบคอหลังออกมาค่ะ กลิ้งเส้นกลางหลัง เส้นคอ ไหล่ และกลิ้งให้รอบ จะได้สาบคอหลังนะคะ ตัดตามแพทเทิร์นออกมาค่ะ กลางหลังทบผ้า จะได้สาบคอหลังนะคะ แพทเทิร์นของเราก็จะมีตัวเสื้อชิ้นหน้า ชิ้นหลัง และสาบคอหน้า สาบคอหลัง ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ